นะครับรถไฟจากเวียงจันทน์ เข้ามาถึง สถานีวังเวียง
ถ่ายวิดีโอ
เองนะครับกับน้องโปแป้งณัฐชาเลิฟทัวร์นะครับมาสนุกสนานด้วยกันนะครับ
ขอบคุณค่ะพี่
หลวงพระบางนะครับวันนี้ ถึงแล้ว สถานีรถไฟวังเวียง วันนี้จะมาขึ้นไปหลวงพระบางนะครับ อาคารด้านหน้า ก็จะเป็นอาคาร ของสถานีรถไฟนะครับตรงนี้ วังเวียง
ปกติมันบ่มีเด้ อันน่ะเที่ยว10โมง แล้วมันมีเที่ยวเสริม
จองน่าจะแบบจองทางตู้
ถึงแล้วครับสถานีรถไฟวังเวียงนะครับ อยู่ด้านหลังผม ก็จะไปขึ้นรถไฟไปหลวงพระบางนะครับ ด้านหลังนะครับ ตู้ก็ เดินเข้าไปในสถานีรถไฟ วังเวียง จุดนี้นะครับเป็นสถานีรถไฟวังเวียง เข้ามาด้านในต้องใส่แมสนะครับใส่แมส ต้องใส่แมสทุกคนเพื่อป้องกันโควิดนี่คือบริเวณภายใน สถานีรถไฟ นะครับก็จะมีที่นั่ง นั่งรอ ขบวนต่อไปก็จะเป็น 10 โมง ครับนี่คือบรรยากาศของภายใน สถานีรถไฟวังเวียง ของสถานีรถไฟวังเวียงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางออกสำหรับ ออกไปขึ้นรถไฟด้านนอกนะครับ นี่คือภายในบริเวณอาคารของ สถานีรถไฟ วังเวียง บรรยากาศแอร์เย็นสบาย ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ท่านที่เข้ามาก็จะ มีการสแกนเหมือนกับขึ้นเครื่องบิน กระเป๋าสแกนสแกนตัวคนด้วย ก็จะมีเจ้าหน้าที่ตรวจ สแกนนะครับ ส่วนกระเป๋าก็จะ วางแล้วก็มันจะไหลเข้ามา ค่อยมาเก็บเอา ด้านใน ก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลถ้าหากว่ามีสิ่งต้องห้ามเช่นห้ามเอาสเปรย์ที่มีแอลกอฮอล์เข้ามานะครับ นี่ก็จะเป็นตั๋วรถไฟนะครับที่จองแล้วก็มานั่งรอ รถไฟที่จะเข้ามา ภายในอาคารสถานีรถไฟวังเวียงนะครับก็จะมี ที่นั่งสำหรับรอรถไฟ ด้านข้าง ก็จะมีห้องน้ำนะครับ มีห้องน้ำห้อง VIP มีน้ำดื่ม นะครับมีน้ำดื่มอันนี้เป็นห้อง VIP ห้อง VIP ก็จะใส่กุญแจไว้นะครับด้านนอกก็จะเป็น ที่จะออกไปขึ้นรถไฟ นี่คือดูบริเวณรอบๆของสถานีรถไฟวังเวียง ตรงนี้ก็จะเป็น ทางเดินเข้าห้องน้ำนะครับ ทางเดินเข้าห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะแยกชายหญิง ซ้ายมือก็จะเป็นห้องน้ำชาย ห้องน้ำก็จะเป็นหญิง ห้องน้ำสะอาดสะอ้าน ห้องน้ำสะอาดสะอ้านนะครับที่ล้างมือ ก๊อกน้ำอัตโนมัติ ยื่นมือได้ระยะ มันก็จะออกมาอัตโนมัตินะครับ รถไฟจะมาแล้วครับตอนนี้เข้าแถวกันแล้วครับ เริ่มเข้าแถว เพื่อที่จะออกไปจากสถานี เจ้าหน้าที่ก็จะเรียกเป็นหมายเลขตู้
ตุ๊กตาถ้าขึ้นนอนหลับ
รถไฟจะมาแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มที่จะเข้าแถวเพื่อที่จะออกจากสถานีวังเวียง นะครับ ถือบัตรไว้เพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่สแกนนะครับ ก็เข้าเป็นแถวแถวนะครับ
ตุ๊กตาสนอนหลาบ
เข้าเป็นแถวแถวเพื่อที่จะ ออกไปที่ ตรวจ บัตรนะครับ บอนกวดปี้นะครับ ภาษาลาว เดินไปให้เจ้าหน้าที่สแกนบัตร ออกมาจาก อาคารสถานีก็จะมารอ ขึ้นรถนะครับ ก็มาเข้าแถว เพื่อที่จะรอขึ้นรถที่ ด้านหน้าชานชาลา ยังอยู่ที่วังเวียงนะครับ ตอนนี้ถือบัตร ออกมาจากอาคาร วังเวียงนะครับ ก็จะมาเข้าแถว
ตัวไว้เลยค่ะบัดนี้เก็บตัวไว้เลยจ้ะ
ตอนนี้ตัวนี้เก็บเขาไม่ตรวจอีกแล้วข้างบน
เดี๋ยวเขาจะตรวจ
ครับผม ตัวได้เข้ามาและเก็บไว้กับพาสปอร์ตนะครับ ตอนนี้เข้าแถวนะครับ เข้าแถว เพื่อที่จะรอรถเข้ามา
ยายบอกว่าไล่
นะครับรถไฟจากเวียงจันทน์ เข้ามาถึง สถานีวังเวียง
ไปเข้าไปสวน
ซ้ายมือ
ได้ขบวนเท่าไหร่
มาถึงแล้วรอเจ้าหน้าที่จะเรียกนะครับ ตอนนี้รถจอดแล้ว ก็ให้คนที่จะลงก่อน ถ้าจะมีคนลง แล้วคนขึ้นค่อยขึ้นนะครับ ตอนนี้รถจอดนิ่ง รถจอดนิ่งปั๊บ ก็จะมีประตูเปิดโดยอัตโนมัติ คนก็จะเริ่ม ที่จะขึ้น หลังจากที่ขึ้นรถไฟแล้ว ที่สถานีวังเวียงนะครับ รถก็เริ่มเคลื่อนออก นั่งตามที่นั่ง ผมได้ที่นั่ง 1C 1C ของผมนี่ก็จะ มีนั่งอยู่ข้าง ตำรวจนะครับจะนั่งด้วยนะครับโชคดี ที่ จะมีตำรวจนั่งข้างดูแล นะครับ ตอนนี้รถไฟเริ่มเคลื่อน ออกจากวังเวียงแล้วนะครับ ด้านกลางของ ตู้ก็ยังหาที่นั่งยังไม่เจอ นะครับยังหาที่นั่งกันไม่เจออยู่นะครับตอนนี้ เพราะว่าให้ขึ้นมาก่อนรถไฟจอดที่สถานีเพียงแป๊บเดียว ตอนนี้รถไฟเริ่มเคลื่อนออกจากวังเวียงแล้วนะครับ ปลายทางที่หลวงพระบาง ขึ้นมาประมาณสัก5 นาที หลายท่านยังหาที่นั่งยังไม่เจอ นะครับ รถเริ่มออกจากสถานีวังเวียงประมาณ 10:20 น.โดยประมาณนะครับ ก็จะ รถ ได้เคลื่อนออก จากสถานีวังเวียงแล้วนะครับตอนนี้ หลายๆท่านก็ยังหาที่นั่งยังไม่เจอก็มีนะครับ มาเที่ยวแรก ผมค่อนข้างที่จะมั่นใจว่า ได้รับการคุ้มครองเป็นอย่างดีจาก เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเพราะว่านั่งอยู่ข้างป้าย นะครับเป็นเขียนป้ายตรงนี้บอกว่าบอนนังตำรวจ นะมั่นใจว่าปลอดภัย นะครับ มานั่งรถไฟ ครั้งแรกนะครับมานั่งรถไฟที่จะไปหลวงพระบางจากวังเวียง ผมได้ที่นั่งข้างเจ้าหน้าที่ตำรวจ ก็ขอขอบใจหลายๆดูแล ผมมาจากเมืองไทย จากอุบล ครับผม
พี่น้องกัน
พี่น้องกันบ้านพี่เมืองน้องครับผม ขออนุญาตนั่งนำ ผมมาเห็นป้ายที่ด้านหลังของเบาะนะครับปกติก็จะไม่มีใครรู้ว่าจะมีที่เสียบโทรศัพท์ตรงนี้ก็จะบอกว่า ห้ามนั่งที่วางเครื่องหนักไว้เทิงหน้าโต๊ะ รับน้ำหนักได้สูงสุด 25 กิโลกรัม ปลั๊กเสียบแม่นได้ติดตั้งอยู่ลุ่มเบาะนั่ง ลุ่มเบาะนั่งก็คือข้างล่าง เพื่อป้องกันไฟช็อตกรุณานำใส่อย่างถูกวิธี นั่นก็หมายถึงว่าเพื่อป้องกันไฟช็อต ก็ใช้ให้ถูกวิธีนะครับ ผมก็จะก้มดูว่าปลั๊กจะอยู่จุดไหน อ๋อ อยู่ข้างล่างนี่เองครับ ตรงนี้เองนะ มองเห็นชัดเลยนะครับ นี่ มีสลับเสียบเต้าชาร์จมือถือได้นะครับ อยู่ข้างล่างนะครับ ถ้านั่งก็จะอยู่ข้างล่างขา ก็จะมีที่เสียบ อ๋อ อยู่นี่เองนะครับ ถ้าท่านนั่ง ถ้าไม่สังเกตก็จะไม่เห็น พอดีต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่อธิบาย ที่แรกผมอ่านเฉยๆ อ๋อ มีที่เสียบอยู่ข้างล่างนะครับ อันนี้ก็คือขบวนรถไฟ รถไฟความเร็วสูงที่ผมขึ้นนั่งจากวังเวียงที่จะไปหลวงพระบาง
เป็นภาษาอังกฤษกับ
ครับ
รถไฟ MEU
อ๋อ รถไฟ MEU เป็นภาษาอังกฤษได้ความรู้จากเจ้าหน้าที่ตำรวจที่แนะนำให้ความรู้ต่างๆ ต้องขอบพระคุณเจ้าหน้าที่ที่นั่ง ผมได้มีโอกาสมานั่งอยู่ใกล้ๆกับเจ้าหน้าที่คนก็ได้ปรึกษาสอบถามข้อมูลต่างๆได้นะครับ ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่รถไฟ เจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้ให้คำแนะนำนะครับ โอเคครับ ก็แนะนำว่าที่เสียบปลั๊กที่จะชาร์จแบตเตอรี่อยู่ข้างล่าง ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างตรงนี้เองนะครับนะส่องเข้าไปก็จะเห็นปลั๊กอยู่ตรงนี้เองนะครับ นี่รถไฟก็เคลื่อนจากวังเวียงนะออกมา ผมขึ้นที่วังเวียง ปลายทางที่หลวงพระบางนะครับ ก็ชมวิวทิวทัศน์ ได้รับการอนุเคราะห์จากเจ้าหน้าที่ให้ผมนั่งริมก็เป็นพระคุณอย่างสูงนะครับ ให้ได้ชมภาพวิวทิวทัศน์สวยงามไปด้วยนะครับ ผ่านภูเขาลำเนาไพร วิวทิวทัศน์สวยงาม